สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมากับวิวแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมา ย้อนเวลาค่ะ ก็คือกล่องนี้คือ นานมากนะคะ แต่ทำไมถามว่าสภาพมันยังดีอยู่เลย ก็เราเพิ่งไป ล้างมานะคะ เมื่อกี้เลยแล้วก็เพิ่งเช็ดรอยเห็นไหมมันยังมีรอยน้ำอยู่เลยนะคะ ก็กล่องนี้นะคะประมาณ2 ปีที่แล้วนะคะ เท่าที่จำได้เนาะก็ตั้งแต่เราอยู่ป.2 วันนี้เราก็อยู่ป.4 แล้วเนาะ โอเควันนี้นะคะ เราก็จะมาเก็บซูชิทั้งหมดนะ เก็บเข้ากล่องเรานะคะ เนี่ย ก็ ยาวอยู่นะ ถ้าเทียบกับมือนะคะ ความลึกนะคะก็ลึกอยู่แล้วก็ใส่ได้เยอะด้วยเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยแล้วก็เก็บสกุชี่นะคะแต่ ไปไปมาๆแล้วก็มาเลือกใส่พวกนี้พวกนี้แล้วก็พวกนี้นะคะ โอเค เราไปเริ่มดูกันเลยไปเลยค่ะเดี๋ยวระหว่างวิวทำเนี่ยวิวจะไม่พูดเลยนะคะวิวก็จะ นั่นแหละก็รีวิวไปเรื่อยๆค่ะ ก็เหมือนรีวิวซูชิคอลเลคชันแบบว่าแค่เอามาเก็บในนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะวิวขอแกะถุงออกก่อนเนาะนี่ค่ะ <coughs> เฮี้ยมเฮี้ยมเฮี้ยม เฮี้ยมเฮี้ยมเฮี้ยมด้วย คือตัวนี้นะคะ คือมันเลอะไงก็เลย หาที่ตั้งกล้องไม่ได้นะคะ ก็เลยจะใช้ นี่ค่ะ เป็นที่ตั้งกล้องนะคะ <coughs> เดี๋ยวจะตั้งยังไง อันนี้เป็นชิ้นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ แล้วก็ชิ้นนี้ด้วย ชิ้นใหม่ล่าสุดนะ แกะ ค่ะ ก็ถ้ามีข้อผิดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ ก็ตอนนี้นะคะ ก็แกะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ว้าว โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลย จะเอาชิ้นใหญ่เข้าไปเกาะเลยนะคะ เสียงจ้าหน่อยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นชิ้นกลางๆนะคะ แสงจ้ามาก โอเค ชิ้นนี้ได้ประมาณสุดเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพวกไซมินิละกันเนาะ เล่น ค่ะตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ทั้งหมด ใครรู้นะคะก็คอมเมนต์นะว่าซูชิวิวมีกี่ชิ้นนะคะ ให้ทายดูกันนะคะ โอเค ก็ นี่เนาะเห็นไหมมันยังเหลืออีกเยอะเลย เนี่ย อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะ หรือว่าเสียงแทรกเข้ามาเนาะตอนที่เราหยุดเสียงเรานะคะ ก็ <laughs> คนข้างบ้านเนาะ โอเคก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย